สวัสดีปีใหม่ค่ะ ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทตัวจริงเสียงจริงค่ะ นี่เป็นกล้องหน้าเห็นหน้าไกด์แพทและเป็นกล้องหลังเป็นบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ที่คุณผู้ชมจะได้ชมทุกวันเสาร์ไกด์แพทจะพาชมบรรยากาศค่ะ ตอนนี้เป็นวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 เป็นวันเด็กด้วย นี่คือหน้าอาคารศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่เป็นบรรยากาศของวันเสาร์ที่เป็นยามเช้ามีจุดเช็คอิน แต่ว่าร้อนคงไม่มีใครมาถ่ายแน่นอนนี้ เป็นร้านค้าที่เข้ามาขายปกติแล้วนะ เดี๋ยวไกด์แพทจะพาไปชมแต่ละร้านค้าเป็นบรรยากาศรวมๆนะคะ คุณผู้ชมก็สวมใส่หน้ากากแล้วก็มาเดินซื้อได้เลยยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่นะคะไกด์แพทจะ ให้ชมรวมๆแล้วเดี๋ยวไปเริ่มต้นด้านในเพราะว่าไกด์แพท เริ่มต้นแต่ตรงนี้ไปไม่ถึงด้านในทีเดี๋ยวจะไปชมด้านในกันจ้า ตรงนี้จะเป็นการจัดตลาดแบบตัวยูนะคะไกด์แพทเลยตัดมาตรงนี้นะคะว่าการขายผ้าไหมจะเป็นแบบ ตัวยูเพราะว่าจะมีตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมนะคะ จะมีการจัด ถนนคนเดินนะคะ ก็จะมีการขายของตอนเย็น แล้วก็มีเกษตรอินทรีย์ตรงนี้ แต่ว่า ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวก็มีทะเลตุงให้ถ่ายรูปตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ในหัวมุมตรงนี้บ้าง เพราะว่ามาทีไรก็เป็นร้านสุดท้ายไปชมด้านนี้ก่อนเลยจ้า ค่ะ มาขอเป็นร้านแรกที่จะถ่ายทำบรรยากาศ เพราะว่าถ่ายทำร้านนู้นเป็นร้านแรกเสมอเลยมาหัวมุมตรงนี้นะคะ เป็นร้านของคุณยายแด่จากอำเภอขวาวสินรินทร์ค่ะ ผ้าไหมสวยมากๆเลย ตอนนี้คุณยายกำลังขายอยู่นะคะ เดี๋ยวไกด์แพทจะเข้าไปชมใกล้ๆเนาะ ให้ชมผ้าไหมแบบใกล้ๆกันเลย นะคะ เขาเจรจาต่อรองขายของกันอยู่เดี๋ยวถ่าย ให้ดูผ้าไหมสวยๆดีกว่านะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นย้อมสีธรรมชาติ นะคะ ร้านคุณยายแดดจากอำเภอขวาวสินรินทร์ ก็มีกล่องให้ขายไปใส่เป็นกล่องของขวัญเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ ผ้าไหมสวยๆ คุณยายขายของอยู่ก็เลยถ่ายทำดีๆนะคุณยายขายของอยู่เนาะ คุณยายขายของอยู่ ร้อยดาว อันนี้จะเป็นดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุล ดอกพิกุลนี้ทอสวยมาก ดอกพิกุลนี้สวยงามนะคะ ทอสวยมากดอกพิกุลนี้นะคะ ดอกพิกุลนี้สวยมาก งานทอคุณภาพค่ะ 2,500 ค่ะ อันนี้โหธรรมชาติค่ะ โหธรรมชาติ คุณยายขายของอยู่ ค่ะผ้าไหมสวยมาก
อันนี้ลุยสิ
นี่นะคะร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ ผ้าขาวม้าผืนนั้นสวยเนาะ ตัดเสื้อน่าจะสวยนะน่ะ สบายผ้าขาวม้า คุณยายขายอยู่เราก็จะมาทางนี้นะคะอันนี้เป็นอ c เซสซอรี่ของการใส่กับผ้าไหมค่ะ สวัสดีตำบลตาอองนะคะตำบลตาอองสวัสดีค่ะ ตำบลตาอองวันนี้มาถ่ายเป็นคลิปแรกเพราะว่ามาทีไรเป็นร้านสุดท้ายทุกทีเลย
จ้า
<laughs> เลยมาขอเป็นต้นคลิปหน่อย
ได้ค่ะ
ลายแรกลายอะไรคะสีน้ำเงินน่ะ
สีน้ำเงินเป็นมัดหมี่สามตะโกค่ะ
ลายอะไรคะลาย
อันนี้จะเป็น ลายอันนี้เขาเรียกคนกระเอกนี่คนกระเอกจ้ะนี่
อ๋อโกน ผสมกัน
เห็นไหมลูกกาจ้ะอันนี้
โกนกระแอะ
จ้ะคนกระเอกเห็นไหม
โกนกระแอะ
จ้ะ คนกระเอกพอเวลามันผสมกันปุ๊บเป็นทางด่วนเลยเห็นไหม
อ๋อ
จ้า
คนทอเก่งเนาะ
ค่ะ
รู้จะเอามาผสมเนาะ
จ้ะ
แล้วผืนที่200ดาวเครือสมอเนาะ
อันนี้รอยดาวเครือสมออันนี้ลายเอสเครืออันกลม
ขอเจ้าฟ้า ขอเจ้าฟ้าเครืออัมปม
จ้ะเจ้าฟ้าเครืออันกลม
ตอนนี้เต็มเมืองแล้ว
จ้ะ
ไม่ต้องไปแย่งกันแล้วเนาะ
ไม่ต้องแย่งกันค่ะ
เชิญบริโภคซื้อได้ตามอัธยาศัย
จ้าใครชอบสีไหนลายไหนจ้า
ตามปัจจัย <laughs> นี่เห็นไหมคะต้องมาเดินซื้อเองจะรู้ว่ามันเยอะมากนะคะยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรมตำบลตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่นะคะ นี่เยอะจริงๆบอกไม่ถูก ต้องมาเลือกเองซื้อเองจับต้องเอง แล้วจะรู้ว่าเอาเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ <laughs> สวยทุกผืนอยากจะเอาไปทุกผืน
สวยทุกผืน เดี๋ยวนี้ไม่พกเงินแล้วนะคะพกแต่โทรศัพท์มาเลยค่ะ
โชว์ใช่ตอนนี้ใช้สมาร์ทโฟนนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมาร์ทโฟนหายจบกันเลยทีนี้
<laughs> กดไว้ดีๆนะคะ
ไว้ดีนะคะ ตอนนี้ทุกท่านนะคะก็ อยากให้มาจับต้องมาซื้อมาเดินเป็นกำลังใจแค่นี้เราก็มีความสุข
โฮสีชมพูค่ะ
ในการถ่ายทำก็คืออยากให้คุณผู้ชมเดินมาซื้อไม่ใช่เดินค่ะเดินทางนะคะจากจังหวัดไหนก็ได้ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์เนาะ ถ้าไม่ได้ยังไงก็
ค่ะนี่ผ้าคลุมไหล่ค่ะ
ค่อยว่ากันนะคะ
ลายขอค่ะ
นี่นะคะสวยทุกผืนมีคุณค่าทุกผืนละออจะนับจะน้อยจะนาย
รอจะนัก
นี่นะคะ ดูนะคะ มันเยอะมาก เรามาร้านนี้ต่อร้านนี้เขาขายข้าวหมากด้วย <laughs> คุณผู้ชมรู้จักข้าวหมากไหม หมักด้วยอะไรนะ
หมักด้วยแป้ง
แป้งอะไรนะสราโท
แป้งข้าวหมากค่ะ
<laughs> แป้งข้าวหมากนะคะเนี่ยขายเท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาทดับบาทดับบาทมาดูผ้าไหมของที่นี่นะคะ
อร่อย
จากที่ไหนคะ
อยู่อำเภอขวาว
อำเภอขวาวสินรินทร์เนาะตำบลขวาวนี่นะคะร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์
ตำบลขวาว
เดี๋ยวดูที่ลายอันนี้ใช่ลายหมีขั้นไหม
ใช่ค่ะใช่มีขอ
ใช่ไหม อ๋อหมีอ๋อลายขอ
มีขอลายขอ
ลายตะขอสิ
ใช่ลาย
ขอโบราณ
ขอโบราณ
แต่ว่าย้อมเป็นสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงไหนที่เป็นตะขอหนูหาอ๋อนี่ตัวเอสนี่คือขอโบราณจริงๆนะคะไม่ใช่ขอพระราชทานเนาะ
จ้า
นี่เห็นไหม มันต้องอยู่ที่ว่าคนชอบเนาะ
ใช
บางค่นชอบสีแบบนี้มีบ้านขวาเขาจะ ทอลายตะขอสวยแล้วก็ย้อมสี ธรรมชาติของลาย โฮเนาะ
ค่ะ
มัดหมี่โฮสามตะกอนี่ค่ะขอที่เป็น original ที่คุณผู้ชมเห็นบ่อยเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
เนาะ นี่นะคะ นี่ สวยงามผ้าไหมราคาอยู่ที่การทออยู่ที่คุณภาพของเส้นไหมนะคะอยู่ที่ฝีมือของช่างทอด้วย นะคะจึงสวยงาม นี่นะคะ นี่อ่ะ เดี๋ยวขอดูสามตะกออีกนี่มีไหม อันนี้ลายอะไรคะ
อันนี้
พี่เพชรไหมไม่ใช่
ใช่
พี่เพชรเนาะ
ใช่ที่เป็น
ทอเครือไอ
เครือสีน้ำตาล
เขาเรียกว่าอะไรนะกระนิวบอก
ใช่
หางกระรอกใช่ไหม
มีเครือ ใช่ค่ะมีหางกระรอก
โอ้แล้วมีหน้านางอีกต่างหาก
หน้านางด้วย
โอ้สวยจนผืนนี้ ผืนนี้ก็สวยค่ะ ผืนนี้สวย สวยค่ะสวย งานทอคุณภาพนะคะไม่ต้องบอกงานชั้นครูนะนี่
ค่ะ
ดูนะอันนี้ทอสอดริมไหม
ค่ะสอดริม
ไม่จะริมไหม
อ๋อไม่ได้สอดริมไม่ริมไม่ริม
เหมือนจะริมไม่จะริม แต่ว่าโอ้โหมีความมันวาวในตัวหางกระรอกผืนนี้มากเลยเนาะ พี่อะไรคะนี่ชื่อพี่อะไร
ชื่อทองคำค่ะ
พี่ทองคำอุ้ยชื่อน่าใช้เนาะ
ค่ะ <laughs> ชื่อทองคำ
ชื่อพี่ทองคำทองคำเต็มบ้านแน่เลย นี่นะคะน่ะสวย นี่นะคะมันต้องอยู่ที่ว่าคุณผู้ชม สนใจพอใจจับต้องเองคุณผู้ชมจะได้ความรู้สึกกับเหมือนแพทแบบนี้นะคะว่ามันสวยงามจริงๆเนาะเห็นไหมคะ ต้องมาดูต้องมารื้อเอง นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็ลักษณะของทอหางกระรอกเหมือนกันเนาะ
ใช่
แต่ว่าเป็นลายเกล็ดเต่าไหมอันนี้
ลายเก็บเต่า
เกล็ดเต่านี่เอกลักษณ์ของบ้านขวาวเขาจะทอแบบนี้ค่ะ เนี่ยจับเปรียบเทียบเลยเนาะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ความสวยงามของหางกระรอกนะคะ ตีเกลียวหางกระรอกนี่คือเส้นพุ่งสองควบสองเส้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่ง่ายเนาะ
ค่ะ
มันจะราคาแพงกว่า3ตะกอ
ใช่
แล้วคุณผู้ชมจะสงสัยว่าทำไมราคาเขาจึงโดดกว่าสมมติว่าถ้าหา3ตะกอเป็น 1,300 อันนี้จะเป็น 1,600 เนาะ
ค่ะ
มันโดดขึ้นไปนะคะ นี่อันนี้ก็ ลายอะไรคะเนี่ยตัก
อันนี้ลาย
นาคน้อยบ่
นาคน้อยค่ะ
นาคน้อยเนาะ
นาคเกี้ยวค่ะนาคเกี้ยว
นาคเกี้ยวบ่
ค่ะค่ะนาคเกี้ยวค่ะ
อ่ะเห็นไหมคะลักษณะของหางกระรอกเหมือนกันแต่วิธีการทอของช่าง ก็ต่างกันใช่ไหมคะดังนั้นความสวยจึงต่างกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ลายด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะนี่คือการทอสองเส้นตีควบหางกระรอก
ค่ะ
แต่ลายผ้าไหมไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เห็นไหมคะเนี่ยมาเจอสามลายเนี้ยอยู่ที่ความชอบอีกต่างหากอันนี้มีหน้านางไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะโอ้แต่ผ้าทอแน่นๆหนาแน่นๆ นะคะนี่ให้ชมแบบเพลินๆมีความสุขกับการจับผ้าไหม นี่นะคะหนามากอันนี้ฟิล์ม50ไหม
ใช่ค่ะ 50
ปัจจุบันนี่น่าจะเป็นฟิล์ม50หมดแล้วแหละ นะคะ
ใช่ค่ะ
ฟิล์มคือตัว
ใช่ <laughs>
นะคะ ตัวทอลำ นะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ ให้ดู นะ ถ้าอยากได้บรรยากาศแบบนี้เดินทางมาจังหวัดสุรินทร์วันไหนก็ได้ค่ะแต่เป็นวันเสาร์นะ วันไหนก็ไปเพราะเสาร์ไหนก็ได้ เสาร์ทั้งปีขายทุกวันเสาร์ค่ะไม่ใช่ขายทุกวันถ้าขายทุกวันแม่ค้าบอกว่าขายได้แต่มีคนซื้อแม่ค้ามา <laughs> มีคนบอกว่าอยากให้มาทุกวันมาได้ค่ะแต่คนซื้อต้องมาด้วยนะ แม่ค้าจะมาเลย นี่นะคะ นี่ร้านพี่ทองคำขายตีนสิ้นด้วยใช่ไหมนี่ นี่ตีนสิ้นใช่ไหมคะ ตีนสิ้น แล้วก็ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าไหมเนาะ
ด้วย
ให้พี่ดูนะ ตีนสิ้นนี่หัวสิ้นเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะทุกร้านก็จะมีลักษณะแบบนี้แต่ว่าราคาคุณผู้ชมต่อรองเองแล้วคุยเองใกล้เคียงเห็นไหมคะผ้าขาวม้าจริงๆผ้าขาวม้าคือสบายนั่นแหละสบายไหม
อันนี้หัวจีน
นะคะเดี๋ยวไปชมด้านหลังของพี่เขาด้วยนะคะ
ลายดอกพิกุล
คุณผู้ชมพอดีมาเหลือบเห็นคุณแม่ค้าใส่ผ้าไหมที่เป็นลายตะขอ
อันนี้ลายดอก
มาตัดเป็นนี่ค่ะลายตะขอมาตัดเป็นเสื้อ
อ๋อนี่
แล้วคุณแม่ค้าก็เอา ลายดอกพิกุลเนาะมาตัดเป็นเสื้อคลุม
ดอกพิกุลค่ะ ค่ะ
เนาะ แต่คุณแม่ค้าไปอัดกาวเนาะ
ค่ะอัดกาวด้วย
ใช่ไหม มันจะทนแต่ว่ามันไม่ได้สัมผัสผ้าไหมเนาะ นี่ค่ะสวยดีอันนี้ผืนหนึ่งพอดีไหม
ค่ะผืนหนึ่งพอดีค่ะ
ผืนหนึ่งพอดีอ่ะทีนี้เรามาดูลายนี่ลายอะไรคะ นี่ลายอะไร
อะไรนี่ลายเม็ดข้าวค่ะ
อ๋อภาษาเขมรภาษาเขมรเฮาเลย
บางคนก็เรียกลายลูกออสเฮาลายลูกออสก็ได้บางคนเรียกไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อลายลูกออส เรียกไม่เหมือนกันใช่ไหม
บางคนก็เรียกเม็ดข้าวมันจะออกเหลืองเหมือนกันคล้ายๆกับเม็ดข้าว
อ๋อ
บางคนก็เรียกลูกออส
อันนี้โฮสี สีชมพูหรือสีม่วงนะ
สีออกแดงเลือดหมู
แดงเลือดหมูเนาะพูดแตกไปนั่นเลย นี่แหละแล้วแต่ความชอบเนาะบางคนชอบสีสดอันนี้เป็นทอหางกระรอกสองเส้นคือลายอะไรคะนี้
ใช่ใช่ อันนี้ลายตะเกาภาษาเขมรเขาเรียกตะเกาใช่ค่ะ
อ๋อตุ้มหูโบราณ คุณผู้ชมคะตุ้มหูโบราณ นะคะเพราะนั่นคือคนสมัยก่อนเขาจะจินตนาการจากเครื่องประดับของที่เห็นในสมัยก่อนเอาผืนนี้สวยขอโชว์หน่อยสิ
ใช่ ค่ะทีนี้มีหน้านางด้วย
มีหน้านางด้วย ผืนนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมเป็นลายตะเกาแล้วก็มีหน้านางนะคะ แล้วก็ ทำเส้นขอบสวยดีแต่บอกว่ามีแค่2หลา2หลาก็แปลว่า1คูณ 1.80 เซนติเมตรไม่ถึง2เมตรนะคะเขาเลยทอแค่2หลา แต่2หลาเราก็ใส่ได้แล้วค่ะ
ได้ค่ะ
เราไม่ได้ตัวขนาดนั้นหรอกนะคะ นี่นะคะสวยมาก นี่สวยตัดเก่า อุ้ยอำเภอขวาวนี่ให้คะแนนเลยเนาะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ สนใจก็ ดูกันนะคะเราจะรู้ว่า มันสมควรจะเดินทางมาเที่ยวเองมาจับต้องเองนะคะร้านพี่ทองคำบ่ พี่ทองคำจากบ้านขวาวเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวชมในคลิปต่อไปตอนนี้15 นาทีแล้วชมต่อในคลิปต่อไปในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์กดไลค์กดแชร์ถึงจะได้รับชมนะคะกดติดตามกดกระดิ่งจะได้รับชมทุกคลิปเดี๋ยวชมคลิปหน้าต่อค่ะ